เขาพาบรรเลงอยู่ตรงนี้ค่ะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแขวนผ้าอะไร
สถานสถานที่ตรงนี้ เหมาะมากกับการถ่ายรูป
มามาด้วยกันอาจารย์ให้เขาถ่ายให้อาจารย์เข้ามาเลยค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นนักท่องเที่ยว
ถ่ายเลยเท้าแล้วเพราะว่าวันนี้ ได้ถอด
อ๋อเราก็สวยอยู่ดีอะค่ะ
คือจริงๆแล้วผมเจ็ดมิล
เจ็ดมิลมากพี่พูดโอ้โห ฟังดูเยอะ
เวอร์เจ็ดเซนเวอร์
เอออันนี้เขา
อันนี้บ้านแขมครับ
บ้านแขมอ๋ออันนี้บ้านแขม
นี่ก็บ้าน
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ชาติพันธุ์ลาว
จับเลยจับผ้าแขม อันนี้ก็ศรีสะเกษเหมือนกัน
แต่พอคุยกันแล้วถึงรู้ว่าอ๋อเขาขำที่เรากลับหัวเป็นหางครับ
อยากอยากให้เขามานั่งเล่นอยู่ตรงนี้ตลอด
ชิ้นหนึ่งมันกี่เมตรคะ
เออมันไม่มันแล้วแต่จะเอากี่เมตรเพราะมันยาวเลย
เอาพี่
ท้ายที่ไปติดต่อกับหลายๆทีใช่มันก็เลยติดจาก หลายเป็นภาคนี้
แต่แต่เฉพาะชิ้นนี้สองร้อยปี
อันนี้เกือบเกือบครับเพราะว่าน่าจะชื่อพนมกรน้องตั๊กนะครับ เป็นแนะนำอย่างเป็นทางการ แล้วนี่มาจากไหนจาก อันนี้ของอินโดไม่ใช่ของไทยแต่ว่าแต่ว่าของเก่า
ไอ้ผ้าบาติก
ใช่เป็นผ้า
โลกิเราก็ไป
เดี๋ยวจะพาไปดูสิมค่ะสิมที่นี่ค่ะมาถึงน่าจะไปดูค่ะ
หนึ่งไลค์ไลค์ด้วยค่ะหนึ่งสองสาม
ว่าหันมาทางนี้ก่อนนะ หันมานี่มาทางไหนครับ เฮ้ย แนวแนวเท่ๆแบบ
ขออนุญาตมองกล้องผมหนึ่งวินาทีครับ
ก็วันนี้นะคะที่ได้มาที่นี่เพราะว่าเป็นการต่อยอดการขับเคลื่อนผ้าของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนายวัฒนาพุทธิชาตินะคะซึ่งได้มีการสนับสนุนธานีผ้าสีแสวนะคะซึ่งเราก็ได้รับปากกับทางนี้แล้วว่าเราจะมาประชาสัมพันธ์ให้วันนี้ก็เลยได้พาสื่อมวลชนลงพื้นที่เพื่อมาเห็นของจริงของสถานที่หมู่บ้านท่องเที่ยวแห่งนี้นะคะซึ่งเราตั้งชื่อให้เป็นหมู่บ้านทอผ้าโบราณซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่าอยู่ที่อำเภอศรีรัตน์แล้วก็อยู่ที่บ้านพิงพวยเราก็เลยบอกว่าเป็นหมู่บ้านทอผ้าโบราณสีสีละสีพิงพวยนะคะ
กลุ่มที่รักผ้าไหมมาจากกรุงเทพมหานครนะคะเนื่องจากเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวศักยภาพระดับบนที่มีกำลังซื้อค่อนข้างจะสูงนะคะและว่าเป็นกลุ่มที่มาแล้วต้องได้ผ้ากลับไปไม่น้ำไม่น้อยกว่าคนละ ยี่สิบถึงสามสิบ ผืนเลยนะคะแล้วก็ ต้องเป็นผ้าไหมพรีเมียมนะคะเพราะว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่สะสมผ้าไหมแล้วก็ชอบชื่นชอบในการ ผ้าไหมที่เป็นสีธรรมชาติเมื่อวานก็ได้พาไปที่บ้านแขมนะคะอำเภออุทุมพรพิสัยเรียกว่าผ้าจกนะคะซึ่งเป็นผ้าจกโบราณนะคะของอำเภออุทุมพรพิสัยก็ได้ทำให้กลุ่มรักผ้าไหมนะคะได้ช้อปปิ้งแล้วได้ชื่นชมก็คงจะเป็นกิจกรรมต่อเนื่องที่จะนำนักท่องเที่ยวตลาดระดับบนที่จะเดินทางท่องเที่ยวมา เยือนวิถีชุมชน แล้วก็ชอบผ้าไหม ซึ่งเป็นการสร้างรายได้ แล้วก็สร้างการรับรู้ให้เห็นว่าครู ครูมอครูอีสานที่สุรินทร์ศรีสะเกษเรามีความหลากหลายนะคะ